คุณลูกค้าสามารถเลือกเครื่องไหนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบตัดสินใจอีกทีนึงว่าเราควรจะใช้เครื่องไหนดีและเครื่องไหนเหมาะสมกับเรา สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเลยแล้วนะครับ ผมเศรษฐวุฒิ สิริวัฒนเสถียร แผนก support จากบริษัท GoodWork วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับ ว่าในการเรียนรู้โปรแกรมและเครื่องจักร มีหัวข้อและขั้นตอนในการเรียนรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขออธิบายเกี่ยวกับคอร์สเรียนของทางบริษัท GoodWork ก่อน ทั้งสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับ สามารถรับสิทธิ์ เข้ามาเรียนได้โดยเพียงแค่นำบัตรประชาชนเพียงใบเดียวมาลงทะเบียนเท่านั้น ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบโมงเช้านะครับ จนถึง ห้าโมงเย็น ซึ่งหัวข้อการเรียนรู้ก็จะมีตั้งแต่การใช้งานโปรแกรมแบบพื้นฐานนะครับ จนถึงการทำบล็อก รวมถึงการใช้งานตัวเครื่องจักรแบบคร่าวๆด้วย และถ้าหากว่าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล ทางบริษัทมีบ้านพักรับรองให้ รวมถึงอาหารทั้งหมด สาม มื้อเลย และเน้นย้ำนะครับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ในช่วงเช้านะครับ คุณลูกค้าก็จะเริ่มต้นการเรียน โปรแกรมการสร้างลายปักหรือโปรแกรม iClick ตั้งแต่หัวข้อการสร้างตัวอักษร ก็ยกตัวอย่างเป็นพวกชื่อนักเรียน รวมถึงการทำ arm นะครับ เป็นรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น arm ตรงหรือ arm โค้งนะครับ หรืออื่นๆ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำความเข้าใจในการสร้างโลโก้ดอกบัว เราจะเรียนกันจนไปถึงจน เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง และหลังจากที่เราเรียนจนถึงช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เราก็จะพาคุณลูกค้าไปรับประทานอาหารกลางวันกัน ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเลือกเมนูได้ตามใจชอบ รวมถึงเครื่องดื่มเช่นเดียวกัน เมื่อคุณลูกค้ารับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพามาที่ห้องพักรับรองของเรานะครับ ซึ่งคุณลูกค้านั้นสามารถ นั่งฟังเพลง ดูหนัง หรือพักผ่อนสายตาได้ตามอัธยาศัย จนถึงช่วงบ่ายก็จะกลับไปเรียนที่ห้องอบรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอถึงช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะกลับมาเรียนกันต่อ ก็จะมาทำโลโก้ลายดอกบัวกันต่อเนื่องจากเมื่อตอนเช้านะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำโลโก้ที่เราทำเสร็จเนี่ยลงไป test ปักกันกันที่ด้านล่าง และหลังจากที่คุณลูกค้าทำลายปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำลายปักที่เราทำเสร็จเนี่ยมา test ปักกับตัวเครื่องของเรา คือเครื่องปักแฮปปี้นั่นเอง ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกเครื่องไหนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบตัดสินใจอีกทีนึงว่าเราควรจะใช้เครื่องไหนดีและเครื่องไหนเหมาะสมกับเรา และถ้าหากว่านะครับ ในตอนนี้เรียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกลับไปที่บ้านอยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับ หรือมีเวลาว่างอีกนะครับ ก็สามารถกลับมาเรียนได้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เมื่อคุณลูกค้าปักงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำงานของคุณลูกค้าเนี่ย ใส่ลงในแพ็กเกจของเรานะครับ แล้วก็มอบใบประกาศนียบัตรนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้ผ่านการอบรมมาตรฐานของทางบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านพักรับรองกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นไงบ้างตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องพักชั้นบนกันนะครับ ตามผมมาเลยครับ ห้องพักข้างบนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนะครับ ก็จะมีห้องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ห้องที่สอง ส่วนห้องที่สามเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าผมนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูห้องที่หนึ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง ซึ่งทุกห้องของบ้านพักของเราเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเปิดด้วยคีย์การ์ดเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ แต่เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการอบรมกับทางบริษัท GoodWork Intertrade หวังว่าคลิปนี้จะช่วยไขข้อสงสัย การอบรมของทางบริษัท GoodWork ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะ GoodWork ไม่ได้ขายแค่จักรปัก เราขายธุรกิจงานปักครบวงจร มีบริการอบรม บ้านพัก และอาหารรับรอง ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ